ผมก็บริจาคเนื่องในโอกาสน้ำท่วมกับให้ทางพี่ๆชายแดนโอ้โหเอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกส่วนนะเพราะว่าหลายๆส่วนเขาก็มีแบบปัญหาที่แบบมันค่อนข้างจะยากในจุดของเขาแล้วกันเราก็เป็นกำลังใจให้เขาคอยแบบ support ในทางที่แบบเราจะทำได้ดีมากที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วกำลังใจมั้งครับผมว่ากำลังใจเป็นหลักเลยแหละอย่างแรกคือ ชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยแบบแรงใจครับมันก็ต้องมีกำลังใจก่อนถึงจะมีแบบแรงไปทำอะไรต่อๆไปอีกก็สะเทือนจิตใจนะผมคิดว่าความรุนแรงมันอาจจะไม่ใช่ คำตอบที่ดีที่สุดด้วยเราก็ไม่ได้อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยเราก็ได้เห็นอีกหลากหลายมุม ที่แบบในประเทศไทยมันก็ยังมีความแบบความสามัคคีความรักใคร่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใจมากๆที่แบบเห็นคนไทยแบบกลับมารวมพลังกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลาย โดยเร็วไวครับก็เป็นกำลังใจให้ ทั้งเรื่องปัญหาอุทกภัยด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคน เจอทางออกที่มัน คลี่คลายที่สุดแล้วก็สันติที่สุดด้วยนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายแล้วก็พยายามจะ support ในส่วนที่เราทำได้เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นคนหวานๆคู่ที่หวานๆน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วคอยเติมแบบกำลังใจให้กันคอยเติมแบบพลังงานให้กันอยู่แล้วน่ารักน่ารักเราก็เห็นแบบตั้งแต่วันแรกๆที่แบบเขาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็เห็นเพื่อนมาถึงจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นทางที่แบบเพื่อน happy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy กับเพื่อนมันก็ยินดีด้วยแล้วก็แอบทำตัวไม่ถูกด้วยเพราะว่าทุกคนนั่งไงครับแล้วผมยืนอยู่คนเดียวใน hall แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบสปอตไลท์มันส่องมาผมก็ดีใจกับเพื่อนนะแต่จริงๆอ่ะ scene มันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมคือตอนแรกอ่ะจริงเราต้องนั่งข้างในไบร์ทต้องนั่งข้างนอกแล้ว scene เราก็ได้รับบีฟมาแหละว่าแบบ อย่าย้ายที่นะเขาบอกมาแค่ว่าอย่าย้ายที่นะ ให้อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรในงานหรือเปล่าแต่ว่าเราดื้อไงครับ ใช่เราก็เลยตอนแรกเพราะตอนแรกอ่ะผมต้องนั่งติดกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติของไบร์ทตอนแรกเราก็นั่งตรงนั้นแหละแต่สักพักพอไบร์ทเข้ามาเราก็เห็นเผื่อไบร์ทอยากจะคุยกับเพื่อน เราก็เลยขยับมาที่นึงแล้วให้ไบร์ทไปนั่งตรงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยพอภาพที่แบบเขาเตรียมเอาไว้มันออกมามันเลยกลายว่ามันต้องผ่านเราไปก่อน เขาก็เลยเป็นเราต้องลุกออกไปอะไรมันจะแย่กว่านี้ภาพมันจะออกมาไม่สวยกว่านี้ถ้าเกิดแบบข้ามหน้าผมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกแล้วล่ะครับ
ขออนุญาตถาม moment น่ารักน่ารักของเพื่อนเรา พี่เนเน่
<laughs> ครับ
เขาน่ารักกันมากเขา
สุด
สุดๆเลย เราเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันวันนั้น
ๆใช่เราเป็น <laughs> ตัวแทน
หมู่บ้านเหรอคะ
ใช่ตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนคนในฮอนั้นแล้วกันครับผมเพราะว่าหลายๆคนผมคิดว่าก็น่าจะแบบอยากกรี๊ดเหมือนกัน ใช่ผมก็เป็นตัวแทนให้ทุกคนเลยแล้วกันครับกรี๊ด
พี่กัฟเห็นไหมคะว่าคลิปไวรัลมากเลยนะคะว่า
ไวรัลสุด
อ๋อใช่
พี่เสื้อฟ้าคือยังไงคะ
ใช่ใช่ใช่น่ารักน่ารักดีน่ารักดีครับผม
ในตอนนั้นเป็นยังไงบ้างโอ้โหความหวานของเพื่อนเนี่ย
<laughs>
ๆถ้าเป็นหัวเราะอีก
เอาจริงๆแหมไม่อยากพูดเยอะ
พูดได้เลย
เราก็มีโอกาสได้เคยเห็นซีนอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วผ่านตาบ้างแล้วค่ะแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่แบบมีโอกาส ทุกคนได้เห็นพร้อมๆกัน ก็นับว่าเป็น moment อีกหนึ่ง moment ที่น่ารักของเพื่อนๆครับ
ความหวานที่เราเคยเห็นกับความหวานที่เห็นอยู่หน้างาน มันเท่ากันเลยไหมคะ
เขาก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นคนหวานๆคู่ที่หวานๆน่ารักน่ารักอย่างนี้แล้วคอยเติมแบบกำลังใจให้กันคอยเติมแบบพลังงานให้กันอยู่แล้วน่ารักน่ารัก
ด้วย
ร้องไห้เลย
อ๋อใช่เอาจริงๆเป็นผมก็ อยากร้องนะบางทีแบบเห็นแบบ moment เพราะว่าเราก็เห็นแบบตั้งแต่วันแรกๆที่แบบเขาเริ่มอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็เห็นเพื่อนมาถึงจนถึงทุกวันนี้ได้เป็นทางที่แบบเพื่อน happy เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ happy กับเพื่อน
แปลว่าตลอดเวลาเขา support กันมาตลอด
ใช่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 
ความรู้สึกเราที่ยืนอยู่ตรงนั้นเรายินดีหรือว่ารู้สึกแบบอย่างอื่นพี่กราฟ
<laughs>
ไม่เพราะหลายคนน่ะอยากรู้ว่าตอนยืนอยู่ตรงนั้นหน้าที่ทุกคนเห็นพี่กัฟแล้วตอนนั้นคือพี่
ก็ยินดีด้วย
feel พี่กัฟรู้สึกยังไง
มันก็ยินดีด้วยแล้วก็แอบทำตัวไม่ถูกด้วยเพราะว่าทุกคนนั่งไงครับแล้วผมยืนอยู่คนเดียวในฮอลล์แล้วมันเป็นจังหวะที่แบบสปอตไลท์มันส่องมาผมก็ดีใจกับเพื่อนนะแต่จริงๆอ่ะซีนมันจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นครับผมคือตอนแรกอ่ะจริงเราต้องนั่งข้างใน
อ๋อ
แล้วใช่ตอนแรกเรานั่งข้างในครับผมแล้วจริงๆไบร์ทต้องนั่งข้างนอกแล้วซีนเราก็ได้รับบีฟมาแหละว่าแบบ อย่าย้ายที่นะเขาบอกมาแค่ว่าอย่าย้ายที่นะ ให้อยู่ตรงนั้นซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยเขาจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรในงานหรือเปล่าแต่ว่าเราดื้อไงครับ ใช่
เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์ เราก็เลยโดนเซอร์ไพรส์
ใช่ใช่ใช่เราก็เลยตอนแรกเพราะตอนแรกอ่ะผมต้องนั่งติดกับเพื่อนๆที่เป็นชาวต่างชาติของไบร์ทตอนแรกเราก็นั่งตรงนั้นแหละแต่สักพักพอไบร์ทเข้ามาเราก็เห็นเผื่อไบร์ทอยากจะคุยกับเพื่อน เราก็เลยขยับมาที่นึงแล้วให้ไบร์ทไปนั่งตรงนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยพอภาพที่แบบเขาเตรียมเอาไว้มันออกมามันเลยกลายว่ามันต้องผ่านเราไปก่อน เขาก็เลยเป็นเราต้องลุกออกไปอะไรอย่างงี้
เพราะเพลงนี้พี่กัฟเป็นพระเอก MV ด้วยป่ะ
ใช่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 ครับผมก็เหมือนกับเป็นพระเอกในจอกับพระเอกในชีวิตจริง
อ่
อะไรอย่างงี้อะไร
สุดท้ายเราแพ้พระเอกในชีวิตจริงเลย
ก็ต้องแพ้อยู่แล้วก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
แพ้แล้วต้องไปยืนข้างๆเลยนะ
ยืนดีใจยืนดีใจกับเขา
ไม่แต่ซีนนั้นก็คือหมายถึงว่ากลัฟก็ตกแฟนๆได้เยอะเหมือนกันนะว่า
ก็เหรอครับ
ว่าเขาเอ็นดูน้องคนนั้น
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอ็นดูครับขอบคุณมาก
เขาบอกว่า
ชาวบ้านนะครับชาวบ้านหนึ่ง
ไม่เขาบอกเขาอะเอาซีนมายำว่าแบบ คนมีคู่จะต้องมีพี่กัฟ ไปอยู่กับทุกคู่เขา
สตีฟใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่อันนั้นก็ตลกดีนั่นก็เป็นแบบ moment พอเรามานั่งดูที่คลิปที่พี่ๆเขาทำเงี้ยเราก็ไปอยู่เป็นกกคหลายๆคู่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ตลกดีน่ารักดีครับ
ขออนุญาตถามนิดนึงครับในซีนที่พี่เนเน่จับมือขึ้นมาชาวเน็ตบางคนก็ไม่เข้าใจครับว่าโอ๊ยไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยที่พี่กัฟได้
เข้าใจเข้าใจแต่คืออย่างที่ผมบอกคือจริงๆอ่ะภาพมันจะไม่ได้ออกมาแบบนั้นคือจริงๆเขาจะเป็นแบบเหมือนไบร์ทนั่งอยู่แล้วเรานั่งข้างในแล้วเขาจะแบบทำเป็นยื่นมาเล่นกับเราแล้วค่อยออกมากับไบร์ทแล้วเราก็จะได้นั่งอยู่ตรงนั้น
เออ
แต่เราดันไปสลับที่
เออ
มันก็เลยจะมันจะแย่กว่านี้อีกภาพมันจะออกมาไม่สวยกว่านี้อีกถ้าเกิดแบบข้ามหน้าผมไปอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ถูกแล้วล่ะครับ
พี่เนเน่ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้
ไม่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 พี่กัฟพี่กัฟ
ไม่
อ๋อพี่เนเน่ก็ไม่ได้
เพราะจริงๆพี่กัฟ เพราะจริงๆพี่กัฟเองก็ไม่ได้รู้สึกว่าเพราะแบบหลายคนห่วงความรู้สึกว่าเอ้ย
อ๋อไม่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 ชิลครับชิลเราก็มาดู moment น่ารักน่ารักของเพื่อน
เราตอนนั้นเป็นยังไง
อะไรนะ
เสียงในหัวเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
เขินเขินเขิน
ไม่ได้บอกว่าอยากให้มีบ้างนะอย่างงี้ป่ะ
เขิน ก็บอกว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวดเดี๋ยวมีเดี๋ยวอวด
เดี๋ยวมีอวดบ้างเนาะ
ครับ
ล่าสุดก็คือเห็นว่าบริจาค
ครับ
บริจาคให้ค่ะ
ใช่ครับผมก็บริจาคเนื่องในโอกาสน้ำท่วมกับให้ทางพี่ๆชายแดน
ค่ะ
ครับผม
เราเห็นปัญหาน้ำท่วมที่มันอย่างต่อเนื่องแต่ว่าปีนี้มันหนักขึ้นมากกว่าเดิมค่ะพี่ครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
รู้สึก เป็นห่วงยังไงบ้าง
เป็นห่วงเป็นห่วงแล้วกันครับผมเพราะว่าเอาจริงๆ เราก็มีพี่ๆแฟนคลับหรือว่าหลายๆคนที่แบบอยู่ในต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับผมเรามีโอกาสที่จะช่วยในส่วนไหนได้เราก็พยายามจะช่วย
จริงๆพี่กัฟติดตามข่าวสาร
เรื่อยๆครับ
ว่าแบบ
เรื่อยๆมันไม่ติดตามไม่ได้จริงๆครับถึงไม่ติดตามมันก็จะเด้งขึ้นมาบนฟีดให้เราแบบได้ติดตามอยู่ดี
พอเรา
เราเห็นเราเป็นห่วงในจุดไหนมากที่สุดคะสำหรับน้ำท่วม
โอ้โฮเอาจริงๆก็เป็นห่วงทุกส่วนนะเพราะว่าหลายๆส่วนเขาก็มีแบบปัญหาที่แบบมันค่อนข้างจะยากในจุดของเขาแล้วกันเราก็เป็นกำลังใจให้เขาคอยแบบ support ในทางที่แบบเราจะทำได้ดีมากที่สุด
เราเคยประสบปัญหาน้ำท่วมในชีวิตเราไหมคะพี่คะ
ผมโชคดีแล้วกันอย่างช่วงตอนน้ำท่วมปี54อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่แถวพระราม2ตรงนั้นก็ไม่ค่อยโดนไงครับ
อืม
ใช่แล้ว
พอเห็นภาพแล้วก็เข้าใจความรู้สึกเขาเนาะ
ใช่ๆๆๆก็คิดว่ามันก็เป็นปัญหาที่แบบ เราเห็นมาหลายๆปีแล้วซึ่งเห็นว่ามันค่อนข้างหนักจริงๆกับผลกระทบอย่างเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะช่วย ให้เต็มที่
คิดว่าสิ่งไหนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับสำหรับผู้ประสบภัย
สิ่งที่สำคัญที่สุดเหรอครับกำลังใจมั้งครับ
อืม
ผมว่ากำลังใจเป็นหลักเลยแหละอย่างแรกคือ ชีวิตเรามันขับเคลื่อนด้วยแบบแรงใจอะครับมันก็ต้องมีกำลังใจก่อนถึงจะมีแบบแรงไปทำอะไรต่อๆไปอีกอะไรอย่างงี้
อืม สำหรับอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ชายแดนเราก็เป็นห่วงเหมือนกันเราไป support ตรงนั้นเราเห็นขออนุญาตนะคะการสูญเสียแล้วมันสะเทือนจิตใจเราแค่ไหน
ใช่ๆๆ ก็สะเทือนจิตใจนะผมคิดว่าความรุนแรงมันอาจจะไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดด้วยเราก็ไม่ได้อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันแบบคลี่คลาย
อืม
โดยเร็วไวครับ
พอเห็นน้ำใจรวมกันค่ะคนไทยช่วยเหลือกันเรารู้สึกอย่างไรบ้าง
ใช่ ไทยนี่รักสงบ
อืม
รวมใจกันครับผมใช่ดีมากดีมากเราก็ได้เห็นอีกหลากหลายมุม ที่แบบในประเทศไทยมันก็ยังมีความแบบความสามัคคีความรักใคร่กันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีใจมากๆที่แบบเห็นคนไทยแบบกลับมารวมพลังกันอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ฝากให้กำลังใจ
เป็นกำลังใจหน่อย
โอเคได้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ ทั้งเรื่องปัญหาอุทกภัยด้วยแล้วก็เรื่องปัญหาชายแดนด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคน เจอทางออกที่มัน คลี่คลายที่สุดแล้วก็สันติที่สุดด้วยนะครับเราก็เป็นกำลังใจให้ในทุกฝ่ายแล้วก็พยายามจะ support ในส่วนที่เราทำได้ ด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เขาไล่เราป่ะครับเนี่ย
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ไล่อ๋อ
เขายินดี
โอเค
คุณลูกค้าคนสำคัญ
ใช่ใช่ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ